อร่อยอร่อยอ่ะเขาแนะนำว่าก่อนกินให้คนนะคะ
ลงไหมอ่ะ
อุ้ย ข้างล่างอุ่นจุง อร่อยจริงไหม เนี่ยเกิดละ
อ้าวไปไหนเนี่ย
วันนี้เรามาร้านชานมไข่มุกซี่ วันนี้เรามาร้านชานมไข่มุกที่ขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ เป็นที่รู้จักในบรรดาคนจีน เรารู้จักเพราะว่าเพื่อนคนจีนพามาลอง ชื่อร้านมาชิมาชิเจ้าของก็คือเป็นนักร้องไต้หวันที่คนไทยรู้จักคือเจโช Hi.
Carry bag.
Yep, please.
Yes. And this one, before you drink, you need to stir it.
Yep. Don't need.
Stir, stir.
Need to stir.
Yeah, need to stir.
Oh, okay.
Thank you.
Thank you.
Good day.
ว้าว
วันนี้เราสั่งเมนูใหม่ สตรอเบอรี่ครีมบรูเล่ top ด้วยโอริโอ ซึ่งพนักงานบอกว่าให้คนก่อนที่จะดื่ม รสชาติอร่อยหอมสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่จริงๆ ครีมบรูเล่ก็นุ่มลิ้น แถมยังมีกรุบกรอบจากโอริโออีก อร่อยมากๆค่ะ
คนละชิมเลย อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
ปกติเมนูที่เราชอบสั่งเป็นเมนูที่มีพานาคอตต้าอยู่ในชา ซึ่งจะมี 4 รส เป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่ แต่เมนูนี้พนักงานจะบอกว่าไม่ให้เราคนก่อนกิน เวลากินก็จะใช้หลอดดูดชาขึ้นมา จะได้รสชาติชาที่ชื่นใจ และได้รสสัมผัสของพานาคอตต้า อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ชอบมากๆขอบอก สิ่งที่เราชอบร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ร้านนี้มักจะมีกิมมิคเล็กๆในการกิน พนักงานทุกคนจะคอยบอกวิธีการกินให้ลูกค้าทุกคนที่มาสั่ง ดูเป็นการใส่ใจมากๆค่ะ
ใช่ปะ แก้วแรกหมดแล้ว เราไปต่อร้านสองกัน เดี๋ยวเราจะพาไปลองชาไข่มุกอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านอะไรวะเราจำไม่ได้แต่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงแถวไชน่าทาวน์ Coffee Series อ๋อนี่ Coffee Series นะจ๊ะ
ไป
ไป เลเวล ก็เลเวลอะไร เอา standard หรือว่า
ร้านที่2เป็นร้านชาไข่มุกสัญชาติจีน เปิดที่นี่มาได้ประมาณ2ปีแล้ว ที่เมืองไทยก็มีร้านนี้นะคะ ได้ข่าวว่าแถวยาวมาก รสชาติชาเขาเหมือนใส่น้ำตาลอ้อยบ้านเราเลยค่ะ
ประมาณ1 ถึง 2 ปีแล้วรู้จักร้านนี้เพราะว่าเพื่อนเคย มาลองกินก็เลยมาชวนเพื่อน <laughs> ข้างล่างอุ่นจุง
อะไรอุ่น
ไข่มุกข้างล่าง
ลงไหมอ่ะ ลงแล้ว
มา จะกินเลย นาทีวันนี้เราสั่งแบบไม่หวานมาก มันเข้ากับบาซูก้ากำลังดี อร่อยค่ะ เรามาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นร้านโยเกิร์ตไลฟ์ อะไรวะ ร้านไลฟ์โยเกิร์ตค่ะ ก็คือเป็นโยเกิร์ตเนี่ยแหละ แล้วก็เอาข้าวเหนียวดำผสมใส่เข้าไป ตอนแรกๆที่ลองกินเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันปลาแรมปลาแรมแต่พอกินเข้าไป เฮ้ยอึดไม่ได้ว่ะ อร่อยมาก จริงร้านนี้มีหลายรสมากเลย base ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นโยเกิร์ตผสมอยู่ด้วย แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยแล้วแต่เราเลือกว่าจะเป็นท็อปปิ้งอะไร ก็จะมีข้าวเหนียวดำ มีถั่วแดง มีไข่เค็มก็มีอะโวคาโด สตรอเบอรี่ มีอะไรอีกว่าเดทก็คืออินทผลัม แต่ที่เราชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นรส original ค่ะ ก็คือเป็นข้าวเหนียวดำกับถั่วแดง
ถั่วแดง
อะไร
เอาเหมือนเดิม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวธรรมดาใช่ไหมโยเกิร์ตกับข้าวเหนียวธรรมดา ปกติร้านเนี้ยเข้าแถวทีนึงต้องรอนานมาก คิวอะไรเห็นเสาตรงนี้ไหมคะ คิวยาว รอไปจนถึงนู้นเลย
เฮ้ย
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เราได้กินเร็วขึ้นไม่ต้องรอนานค่ะ
เป็นข้อดีของโควิด
เป็นข้อดีของโควิด แต่จริงๆก็เป็นข้อเสียของทางร้านนะ
<laughs>
คือเอาง่ายๆได้คิวเร็วมากไม่ถึง5 นาทีเลย คือปกติเราต้องรอนานเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
โอเค เดี๋ยวอันนี้เราจะไปลองกินกันที่บ้านกัน โอเค เรามาชิมโยเกิร์ตที่เราซื้อมาเมื่อตอนเย็นกันนะคะ วู้ นี่ขนาด เราซื้อมาทิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมงนะ โยเกิร์ตมันยังแบบ creamy creamy อยู่เลยอะ อร่อย คือ จุดเด่นของร้านนี้เนี่ย ตัวข้าวเหนียวอะค่ะ มันไม่แข็งมาก มันนุ่ม แม้ว่าเราจะเอาเข้าตู้เย็นข้ามคืนแล้วก็ตามนะคะ คือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบ เร่งด่วนในตอนเช้าอะเราสามารถซื้อมาเก็บไว้แล้วกินตอนเช้าก่อนไปทำงานได้เลยสบายและสะดวกมากค่ะ แล้วแบบยังอร่อยเหมือนเดิม confirm อร่อยเห็นไหม อร่อยเนาะ ข้าวเหนียวไม่แข็งอ่ะหนาไว้ตู้เย็นอ่ะ วันนี้ก็หมดแล้วสำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กินกะกู๋ ทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูๆไปด้วยกันนะคะ บาย Good night ค่ะ
แล้วร้านนี้อะไรล่ะ
ที่รักคนนะ
เขินอะไรไม่เห็นต้อง
<laughs>